สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูดวงด้านการงานในสัปดาห์นี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ 3 ชุดนะครับ ให้มาเปิดดูดวงกันนะครับ ก็มีอยู่ 3 ชุดนะครับ คือชุดที่ 1 ครับ ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 เรามาเลือกกันว่าลองเลือกกันดูนะครับว่า 1-3 ชุดคุณจะเลือกชุดไหนครับค่อยๆนึกค่อยๆเลือกนะครับสักระยะหนึ่ง โอเค พอเสร็จแล้วก็เริ่มชุดที่ 1 เลยนะครับ การงานช่วงนี้ของคุณ ของในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องมุ่งมั่นนะ ต้องฝ่าฟันหน่อย แล้วก็ลุยดีๆครับ แล้วก็วางจิตใจให้ดีนะครับ และอย่าเล่นเกมจนเกินไปนะครับ แล้วการงานจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่โดยรวมก็ถือว่าต้องขยันแล้วก็วางจิตใจให้นิ่งและอย่าใจร้อนครับ แต่ก็พอได้อยู่ มาที่ชุดที่ 2 มานะครับ การงานช่วงนี้มีโอกาสที่จะบุกเบิกการงานที่ก้าวหน้าและไปได้สวยครับ แล้วก็มีจุดเริ่มต้นใหม่ทางด้านการงานที่ยอดเยี่ยม และมีโอกาสที่การงานจะสร้างฐานะได้เยอะมากอย่างสบายๆเลยครับ ถือว่าดีเยี่ยมครับ แล้วก็มาชุดที่3นะครับ ชุดสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ ในสัปดาห์นี้ ก็พระแม่ลักษมีครับ รุ่งเรืองดีครับ ไปได้สวย แต่อาจจะมีการลังเลในเรื่องการเป้าหมายหางานนิดนึงนะ อาจจะมีการเครียดหน่อยคิดวิตกกังวลหน่อย นะครับ แต่ก็ถ้าวางเป้าหมายดีๆถือว่ารุ่งเรืองครับ การงานช่วงนี้ถือว่าไปได้สวยและดีเยี่ยมครับ แต่อาจจะมีความเครียดความกังวลเล็กน้อยครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าสุดยอดมาก การงานนะครับ ถ้าอยากให้เด่นๆสำหรับชุดที่ 3 ที่คนที่เปิดชุดที่ 3 แนะนำนะครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องความสวยความงามน้ำนะครับ แล้วงานด้านบริการจะเด่นเป็นพิเศษนะครับ จะรุ่งไปอย่างยอดเยี่ยม ก็ การดูดวงรายสัปดาห์ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาต จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชกรหมอดูนี่ สวัสดีครับ